แนะนำวิธีการแก้ปัญหา ROM นะครับ หรือว่า Read Only Memory หรือพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับของ iPad iPhone มันเต็มเนาะคุณสมบัติของ lumafusion นะครับ หลังจาก Import Footage เข้ามาในโปรเจกต์เสร็จแล้วเนี่ย สามารถที่จะลบ Footage ออกไปได้นะครับ เออ ไม่ทำให้โปรเจกต์เสียหายนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ youtubaan ทางช่อง IT Everytime และ หนึ่งศูนย์แปดshare นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหา ROM นะครับ หรือว่า Read Only Memory หรือพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับของ iPad iPhone มันเต็มเนาะเออมันเต็มแล้วมันยังไงใช่ไหมก็เอ่อถ้าแบบเป็นคนทั่ว ๆ ไปนะครับ ก็คือมันจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเพิ่มเติมไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าในกรณีของเราเนี่ยก็คือตอนนี้ดูนะ มันใช้อยู่ ร้อยสิบ เนาะจากทั้งหมดมี ร้อยยี่สิบแปด นะครับ ในกรณีของเราก็คือเจ็บคอ <laughs> ก็คือเราจะ Export นะครับไฟล์เนี่ย lumafusion ร้อยแปดพัน Layer เนี่ยนะครับ ความยาว สิบหก นาทีกับอีก ยี่สิบสี่ วินาทีนะครับ จริงๆเรา Export ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันมีปัญหาก็คือว่ามันเต็มอะขนาดเราลดเป็น พันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วนะ มันก็ยังเต็มอยู่นะฮะ เออ ประเด็นก็คือตรงเนี้ยมันบอกว่าว่างอีก สิบแปด กิกใช่ไหมครับ แต่ว่าพอมาดูในเมนู Export ของ lumafusion นะ มันว่างอยู่แค่ สี่จุดหนึ่งเก้า กิกะไบต์นะฮะ ซึ่งเราก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นอะไรของมันนะครับ ซึ่งว่าง สี่จุดหนึ่งเก้า ใช่ไหม ขนาดไฟล์ที่ Export แล้วเนี่ย มันอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตามหลักแล้วมันก็ควรจะได้ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไม่ได้ครับ เพราะว่าไฟล์พวกนี้เวลาที่มัน Export เนี่ย มันจะมีการพองขึ้นนะเออ มันจะมีการแบบเขาเรียกว่า buffer เนาะเออ ประมาณนั้นแหละนะฮะ ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะ วิธีการจะทำยังไงได้บ้างนะครับ นอกจากการลด resolution ตรงนี้เนาะ ลด video quality ตรงนี้ลงแล้วเนี่ย ยังไม่พออีกนะครับ ซึ่งมันไม่พอเนาะ อย่างที่เราบอกว่าเมื่อสักครู่เราลอง Export ไปแล้วรอบหนึ่งมันไม่รอดนะครับ ดังนั้นเนี่ย วิธีการต่อไปนะครับ ก็คือกลับมาเช็คดูที่ setting นะครับ แล้วก็ general เนาะ แล้วก็ iPad storage อันนี้ไม่ต้องดูแล้วนะ ก็คือมันหลอกใช่ป่ะ คือตอนนี้แบบไฟล์ใน lumafusion มันบวมมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ วิธีการก็คือเราดูตัวที่เราสามารถที่จะลบได้นะครับ ซึ่งพวกนี้แม่งก็บวมเหมือนกันเว้ยไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Twitter Facebook ยิ่งเราอัพไฟล์ขนาดใหญ่ๆนะที่นี้ก็หมายถึงวิดีโอนะครับ มันยิ่งบวมขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ลบมันออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยโหลดมาใหม่นะอ่ะเริ่มจากตัวใหญ่ๆก่อนนะครับ ตัวหนักๆก่อนนะ YouTube ตอนนี้บวมพองขึ้นไปเกือบห้ากิกนะครับ ก็ลบแม่งไปเลย จริงๆเราเคยแนะนำวิธีนี้ไปแล้วเนาะตอนที่ยังใช้ iMovie ในการตัดต่อวิดีโออยู่นะครับ อ่ะไม่พอครับลบ Twitter ไปด้วย อ่าแล้วก็กลับมาเช็คดูตรงนี้นะครับอ่ามันก็ได้พื้นที่เพิ่มใช่ไหมเมื่อสักครู่มันว่าง อยู่เออสักอย่างนั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ยตอนนี้เป็นหนึ่งศูนย์แล้วนะครับเราก็ได้พื้นที่เพิ่มขึ้นเนาะแล้วเดี๋ยวกลับไปดูที่การ Export นะครับของ lumafusion นะถ้าเราเลือกเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับคูณ หนึ่งพัน แปดสิบ นะหรือว่าเรียกว่า เอฟ เอช ดี นะหรือว่า Full เอช ดี นะครับหรือเรียกสั้นๆก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะเอาตัวค่าหลังนะครับ Quality เลือกเป็น Standard ก็พอนะครับไฟล์มันจะอยู่ที่ สองจุดห้าสาม กิกะไบต์นะฮะซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเก้า เหมือนเดิมโอ๊ยงง <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะลองนะครับลองลองปิดปิดทุกอย่าง ปิดปิดปิด นะแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ เปิด lumafusion ขึ้นมาใหม่นะครับ เผื่อแบบมันต้อง refresh อะไรเงี้ยนะอ่าแล้วก็ export ใหม่ อ่ะอันนี้ว่างขึ้นมาแล้ว ยี่สิบเอ็ดจุดแปดห้า กิกะไบต์นะครับอันนี้อยู่ที่ สองจุดห้าสาม กิกะไบต์นะครับเดี๋ยวเราจะลอง export ดูนะครับช่วงระหว่างที่ export เนี่ยเราจะขอใช้เป็น time lapse นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่ามันจะได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับภาวนาให้มันได้เนาะเราจะมีการพิสูจน์ใน step ต่อไปนะครับจริงๆอ่ะเราเคยทำคลิปประมาณนี้แล้วเนาะแต่ว่ามันไม่ชัวร์เนาะอันนั้นก็คือแบบว่าเหมือนทำลงใน TikTok อันนี้ก็เอาเป็นว่า double check แล้วกันนะก็คือสมมติว่าเออมันถึงวิกฤตจริงๆนะครับเกี่ยวกับ ROM เกี่ยวกับหน่วยความจำของ iPad iPhone ของเราอะไรเงี้ยนะครับเราสามารถใช้วิธีอื่นได้อีกไหมนะครับก็คือวิธีนี้นะฮะการตัดต่อเนี่ย ใน lumafusion เนี่ยมันจะเป็นการ duplicate นะครับก็คือการ import ไอตัว footage ต่างๆเนี่ยเข้ามาในตัวแอปพลิเคชัน lumafusion นะครับหมายความว่าหลังจากที่เรา import footage พวกนี้เข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะไปลบใน library ของแอป Photo ของ iPad iPhone ได้เลยนะเออซึ่งอันนี้จะพิสูจน์หลังจากที่เรา export ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ชัวร์เนาะ <laughs> ว่ามันจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับก็เดี๋ยวเราไป export กันเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะเราจะเปลี่ยนใจนะครับอัพไป วิดีโอของเราขึ้นมาเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับคุณภาพวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหก เมกะบิต per sec เนาะระดับ standard นะครับมันจะกินพื้นที่อยู่ที่ สองจุดห้าสาม กิกะไบต์เนาะซึ่งตอนนี้ available space ของ ROM เนี่ยพื้นที่จัดเก็บข้อมูลที่สามารถใช้งานได้เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือตีกลมๆเนาะเป็นสามกิกะไบต์ใช่ไหมครับ ตอนที่มันขยายตัวเนาะตอนที่มันสร้างไฟล์ temp อะไรต่างๆนะฮะในระหว่างที่ export อยู่เนี่ยมันก็จะฟูขึ้นไปเป็น สอง เท่าก็จะกลายเป็นหกกิกะไบต์ก็ยังโอเคเหลือๆใช่ไหม อ่ะ worst case เลยคือ full เข้าไปเป็น สาม เท่า ก็คือสามกิกะไบต์คูณ สาม เท่าเป็น เก้ากิกะไบต์ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะขอ export ที่ระดับนี้นะครับอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลา <laughs> เดี๋ยวเราจะไป export กันเลยนะ ระหว่างนี้ก็ขอเป็น time lapse นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะครับอ่ะไปเลยนะ ไป เย้สำเร็จแล้วนะครับ โอ้โห ใช้เวลาแบบนานมาก <laughs> อ่ะ ก็คือคลิปนี้นะ ที่ export มาสักครู่ใช่ไหม นี่มีกราฟงกราฟิกอะไรเงี้ยนะครับ สิบหก นาที ยี่สิบสี่ วิ ใช่ป่ะ แล้วคราวนี้เราจะทดสอบตรวจสอบสมมติฐานนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเรา import footage เข้ามาในโปรเจกต์นะครับ ในงานตัดต่อใน lumafusion แล้วเนี่ย แล้วมันเกิดวิกฤตเกี่ยวกับหน่วยความจำเนี่ย เราสามารถที่จะไปลบ footage ได้ไหม ลบแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะ export คลิปได้อยู่หรือเปล่านะครับ สมมติว่าไม่ได้นะ เราก็จะไม่เสียใจนะครับ <laughs> เพราะว่าเราได้เตรียมแผนสำรองเอาไว้แล้ว export ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะ โอเค ก็คืออันนี้จนถึงอันนี้ใช่ไหมอ่ะ ลบเลยนะ ลบปึกไม่พอนะครับ ต้องไปเทถังขยะด้วย อ่ะ เดี๋ยวดูนะ ว่าพวกนี้มันกินทรัพยากรเท่าไหร่ ตอนนี้ร้อยเก้าใช่ป่ะ แล้วก็ select delete all กลับไปที่ตรงนี้อย่างรวดเร็วนะ มันจะใช้เวลาสักพักหนึ่งอะนะ ในการที่จะ refresh ว่ามันกลับมาแบบว่างหรือยังอะไรเงี้ย นะทำไมร้อยเก้าเหมือนเดิม หรือว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เป็นสมมติฐานซ้อนสมมติฐานอีกทีนึง <laughs> ถ้าเกิดว่ามันมันตรวจสอบว่ามันแบบ เอ้ย มีการเชื่อมต่อ iCloud อยู่นะ อะไรเงี้ย ทันทีที่เราลบออกจากเอ่อ Photo นะครับ ลบรูป ลบทรัพยากรวิดีโอออกจาก Photos เนี่ย แอป Photo เนี่ยนะ แอปดอกไม้เนี่ย เออมันก็จะลบออกไปจากเครื่องเลยทันทีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าก่อนที่เราเทถังขยะมันก็ร้อยเก้าเนาะ เทถังขยะเสร็จแล้วมันก็ร้อยเก้าอ่ะ สุดท้ายนะครับ ก็คือเราจะกลับมาที่โปรเจกต์อันนี้ แล้วเราก็จะ Export อีกทีหนึ่ง แต่ว่ารอบนี้เราจะลอง Export เป็นแบบไฟล์เล็กๆนะครับ นี่ เอาเล็กสุดๆ เล็กสุดๆ <laughs> กระนั้นก็ยัง หกร้อยแปดสิบแปด เมกเนาะ คือเท่าไหร่ก็คือครึ่งกิกอะอ่ะ เราจะลอง Export อ่า มันก็ยัง export ได้นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะอ่ะเราเราเดี๋ยวเราจะลองดูจนจนมันสำเร็จแล้วกันนะ เออ คลิปนี้ไหนๆมันก็จะยาวแล้วนะ เอาให้มันแบบสุดๆไปเลย ก็เดี๋ยว time lapse เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เรา Export ขึ้นมาใหม่นะ หลังจากที่ลบ Footage ออกไปแล้วนะครับ ก็นี่เห็นไหม อันนี้ก่อนลบ Footage นะ คุณภาพ Full เอช ดี เออ อันนี้หลังลบนะซึ่งมันต่างกัน สังเกตที่ความคมตรงนี้นะ เห็นไหมเห็นไหมอันนี้ความคมจะน้อยกว่านะครับ อ่ะ อันนี้คือทำเอามันนะ อยู่ที่ สามสิบเก้า นาทีนะครับ อันนี้คือ export แบบเล็กสุด smallest นะทำเอามันทำเอาความสบายใจนะครับทำเพื่อที่ว่าคราวหน้าสมมติว่ามันเกิดวิกฤตนะครับ หน่วยความจำเต็ม เราจะได้กลับมาลบ footage ที่เราตัดต่อเสร็จไปแล้วเนี่ยใน Photos ออกไปได้นะครับ ก่อนที่จะทำการ Export ต่างๆ อะไรประมาณนี้นะฮะ และนี่ก็คือคุณสมบัติของ lumafusion นะครับ หลังจาก Import Footage เข้ามาในโปรเจกต์เสร็จแล้วเนี่ย สามารถที่จะลบ Footage ออกไปได้นะครับ เออ ไม่ทำให้โปรเจกต์เสียหายนะครับ คราวนี้เราจะมาดูนะครับว่ามันมีพื้นที่มากขึ้นเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เราลบโปรเจกต์นะใน lumafusion นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ใช่ป่ะ แล้วเราไปลบย้อนกลับมาที่ตรงนี้ใช่ป่ะ เมื่อกี้มันอยู่ในนี้ใช่ป่ะ ย้อนกลับมาที่ตรงนี้นะครับ เราก็ลบไปเลย ลบตึก ตึก เป็นไง เพิ่มไหม อันนี้ลดลงไหม
Okay.
ทำไมมันเท่าเดิมวะ คือมันจะเป็นอย่างนี้นะ นี่มันเป็น iPad Gen เจ็ด เนาะ มันก็เป็น iPad ที่ช้าที่สุดที่รองรับ Apple Pencil ตอนนี้นะครับ แล้วคราวนี้ไฟล์ยิ่งใหญ่เนี่ย มันก็จะยิ่งประมวลผลช้าเนาะ สมมติว่าเราลบไฟล์ขนาดใหญ่ๆเนี่ย มันก็จะแบบคำนวณช้าเนาะ กว่าเราจะรู้ตัวว่า เอ้ย เรามี Space เยอะมากแล้วนะ เราก็ลบแอปพลิเคชันไปหลายอย่างแล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะแต่ชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์แชร์ subscribe บ๊ายบายสวัสดีครับ